มาตามข่าวความเคลื่อนไหวกันต่อนะคะ แฟนๆ ได้มีการแชร์ข่าวกันเป็นจำนวนมากค่ะ กับเพลง New Woman ของน้องลิซ่านะคะ ที่ได้featuring โรซาเลียค่ะ ได้คว้า สี่ รางวัล Hollywood Music Video Award สองพันยี่สิบห้า เพลง New Woman โดยลิซ่าร่วมกับโรซาเลียนะคะ พร้อมกับมิวสิกวิดีโอกำกับโดยเดฟเมเยอร์สค่ะ ได้รับรางวัลไปแล้ว สี่ รางวัล Hollywood Music Video Awards ค่ะ Best International เอ็ม ที วี Europe Music Awards Best Collaboration Blade Trudeau Awards International Collaboration of the Year ค่ะ รวมไปถึง Hollywood Music Video Awards Best Styling ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าด้วยนะคะ ในส่วนของเรื่องนี้ที่ได้เข้าชิงสดๆร้อนๆค่ะ แฟนๆ ก็อย่าลืมไปโหวตช่วยกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งไทย อินเตอร์จับมือกันแน่น รวมไปถึงประเทศจีนค่ะ ก็ได้มีการพูดคุยกันเป็นจำนวนมาก ได้มีการนัดการรวมมือกันทั้งบนทวิตเตอร์และบนเวยปอค่ะ อยากพาลิซ่าไปคว้า Best K-pop อีกปีหนึ่งกับเพลง Born Again นะคะ ซึ่งทีมแม่จีนก็น่ารักเป็นอย่างมาก นัดการรวมกันตั้งแต่ได้มีการประกาศเตรียมกันโหวตนะคะ ก็ได้มีการเข้าชิง Best K-pop ในส่วนของวิธีการโหวตนะคะหนึ่งเมลทุกคนจะสามารถโหวตได้หนึ่งครั้งต่อวันค่ะพอทุกคนกดเข้าลิงก์แล้วนะคะ ก็เลื่อนหาสาขาอย่าง Best K-pop ค่ะ ก็จิ้มโหวตไปเลย ยี่สิบ ครั้งนะคะ ตามโดยทุกคนก็กด Submit ค่ะ ก็ถือว่าโหวตเป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะหนึ่งเมลก็สามารถโหวตได้หนึ่งครั้งต่อวันค่ะ ดังนั้นก็ต้องใช้หลายๆเมลในการโหวตนะคะ ประมาณนี้ เช่นเคยทีมแม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ค่ะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า